ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู พืชพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาดูเฉยๆนะ คือผมมาปลูกนะครับ ก็ เป็นพืชที่อยู่ ชั้นล่างนะครับ ในระบบป่าเนาะ ก็ จริงๆเขาก็อยู่ ลักษณะอย่างนี้ครับ ตาม ถ้าป่าธรรมชาตินะครับ ก็อยู่ตามพื้นนี่เต็มไปเลยนะครับ อยู่ใต้แสงรำไรได้นะครับ ชนิดนี้พืชชนิดนี้เป็น กระเจียวขาวนะครับ ดอกกระเจียวขาวหรือว่าที่เขาเรียกว่าดอกดินนะครับ ชนิดนี้แตกกอได้นะครับ ปลูกหนึ่งต้นมันขยายได้เป็นสิบเป็นร้อยต้นเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนี้ที่สวนผมก็ปลูกไป ประมาณน่าจะประมาณสักสี่สาห้าร้อยต้นได้เหมือนกันนะครับ กระจายไปอยู่อีกโซนหนึ่งด้านนู้นนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าการปลูกตรงนั้นปลูกตามโคนต้นไม้นะครับ ต้นหนึ่งใส่ ถุงหนึ่งอย่างนี้นะครับ ผมมาคิดว่าเออมันคือตอนนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวให้มันกระจายพันธุ์ไปเองตามธรรมชาติเนาะ แต่ตอน แต่ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวปลูกไว้เวิ้งเดียวเลย เอาเอาให้มันห่างกันสัก ศอกหนึ่งประมาณนี้นะครับ ห่างกันสักห้าสิบเซนก็ได้ เผื่อเขาขยายกอต่อไปเนาะ คือไม่ต้องไปเดินไกลเมื่อก่อนถ้าจะไปเก็บเนี่ย โหมันมันอย่างนี้เนาะต้นหนึ่งก็ต้นไม้ต้นหนึ่งก็มีไอ้ไอ้ไอ้นี่ต้นหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเราปลูกเป็นเวิ้งอย่างเงี้ยมุมนี้นะครับที่ผมจะมาปลูกเนี่ย เวลาจะเก็บถึงฤดูกาลที่ดอกเขาโผล่พ้นผืนดินขึ้นมานะครับ ก็เดินมาเวิ้งนี้เลย ก็จะเอาทั้งเวิ้งเลย อันนี้ก็ชำใส่ถุงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ฤดูแล้งเขาก็จะยุบลงเนาะ แห้งลงแต่ว่าไม่ตายนะครับ มีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับ เป็นหนึ่งในผักป่าที่ปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ น้ำไม่ต้องรดเลย ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับ ถึงเวลาเรารอมาเก็บดอกผลเขาไปกินอย่างเดียว ก็ กินสดก็อร่อยนะครับ กินกับลาบกับก้อยเป็นผักเครื่องเคียงนะครับ เป็นใส่นึ่งปูนึ่งปลาก็ได้ หรือจะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็อร่อยนะครับ เขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์นะ กลิ่นคนละอย่างกันกับกระเจียวแดงเลยนะครับ กระเจียวแดงนี่ก็จะไม่ฉุนเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะมีกลิ่นฉุน ก็ถือว่าเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ อร่อยเลยแหละ อือหือ ก็เวิ้งนี้ ปลูกก็น่าจะมีเป็นร้อยนะครับเนี่ยยังยังไม่หมดนะครับ ยังขนมาไม่หมด อาจจะเหลือประมาณสักตะกร้าหนึ่งนะครับ ก็น่าจะร้อยกว่าต้นได้นะครับ อ่ะเวิ้งนี้ ต้นไม้ก็โอ้โห โตสูงใหญ่แล้วนะครับ เจ็ดแปดปี ต้นนี้ต้นพยอมนะครับ ต้นนี้สะเดานะครับ สะเดาชุดนี้น่าจะเสริมเข้าไปทีหลังนะครับตอนนี้นี่พยุงต้นนี้ก็เสริมเข้าไปทีหลัง เสริมเข้าไปให้มันบรรยากาศเหมือนป่านะครับมีต้นเล็กต้นใหญ่ปนกันไป ก็พอมันต้นไม้โตใบของเขานะครับคลุมแสงได้ อย่างโซนนั้นยังต้นเล็กอยู่ต้นใหญ่ๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีต้นใหญ่อาจจะตายไปเนาะชุดปลูกที่แรกก็มีแต่ต้นชุดหลังๆก็จะมีหญ้ามีอะไรขึ้นอย่างนี้นะครับมีวัชพืชขึ้น ไม่ใช่วัชพืชหรอกจริงๆก็เป็นหญ้านั่นแหละ <laughs> ถ้าเรียกวัชพืชก็เหมือนมันไม่ดีเนาะมีหญ้าขึ้นได้เพราะว่าแสงเขายังส่องถึงนะครับโซนนี้แสงรำไรและต้นไม้แตกทรงพุ่มได้นะครับเขาก็จะประมาณนี้แหละร่มรื่นนะครับ อย่างโซนโน้นก็ยังมีแสงส่องมาได้ก็ยังมีหญ้าขึ้นได้เนาะแล้วก็ปลูกโซนที่มันร่มรื่นรำไรอย่างนี้แล้วหญ้าไม่ขึ้นนะครับเขาก็จะไม่ได้มาขึ้นปกคลุมพืชพวกนี้เราเนาะที่เราจะปลูกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลุยปลูกก่อนแล้วกันเนาะก็เหมือนอย่างเคยนะครับ <laughs> ให้คุณแม่เป็นคนขุด <laughs> ส่วนเราส่วนเราเราก็เป็นคนคุมงาน จริงๆแล้วผมรอปลูกนะครับด้วยคติที่ว่าต้นไม้ทุกต้นกับพืชผลที่นี่นะครับผมจะเป็นคนปลูกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ให้คุณแม่ขุดขุดไปแล้วกัน เพราะว่าดินเขาขุดขุดง่ายมากนะครับคือโซนนี้ที่ผมเลือกมาปลูกเนี่ยเพราะว่าดินมันดีด้วยนะครับดูดูนะครับ อือหือเป็นโซนที่ดินดีสุดๆของสวนผมนะครับโซนนี้คือมันดีตั้งแต่เดิมเลยนะครับคือบางโซนเนี่ยหลายโซนในสวนนี่เขาดินไม่ดีนะครับแรกแรกเนาะเพิ่งจะมาดีชุกหลังๆนี่แหละแต่โซนนี้มันดีมาตั้งแต่เดิมเลยนะครับอือหือดูเลยดำแบบยิ่งพอเราตัดหญ้าถมเข้าไปทุกปีเนาะใบไม้เริ่มร่วงหล่นลงมาอย่างนี้นะครับมันก็โดนจุลินทรีย์ย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นฮิวมัสไปนะครับ ดินดีจริงๆอ่ะคุณแม่ลุยไปขุดไปเดี๋ยวผมจะทยอยปลูกแล้วกันต้นแรกต้นแรกนะครับที่จะปลูกลงดินนะครับของโซนนี้ก็ให้ดูนะครับกระเจียวทุกสายพันธุ์ก็จะมีอย่างนี้นะครับเป็นรากเหมือนกระชายเลยคือเขาจะสะสมสารอาหารและก็น้ำนะครับในนี้เวลาฤดูแล้งใบก้านต้นตรงนี้จะยุบลงนะครับแห้งไปแต่ไม่ตายนะครับเขาจะมีเง่าใต้ดินตรงนี้แล้วก็ระบบรากนะครับสำรองอาหารแล้วก็ระบบน้ำเนาะอ่ะปลูกไม่ยากนะครับคุณแม่ผมว่ามันตื้นไปคุณแม่เอ้ยประมาณนี้แหละได้อยู่กลบกลบไปเลยอ่าโซนโซนที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับคุณแม่ผมปลูกโซนนั้นผมไม่ได้ปลูกช่วยเลยนะครับก็ทำงานกันคนละโซนเนาะอ่าคุณแม่ปลูกไปก็มันมีเริ่มออกดอกประมาณสักแค่สี่ห้าต้นเองเนาะปลูกไปปีแรกแต่ว่าปีหน้านี้เขาเริ่มแตกกอแล้วปีนี้ปีหน้าน่าจะเริ่มออกดอกเยอะเลยนะครับ ก็ต่อไปถึงฤดู ดอกกระเจียวเนาะก็จะ ไม่ต้องไปขึ้นภูเขาให้ลำบากนะครับก็ มีเก็บที่สวนตัวเองเลยเมื่อก่อนเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะถึงฤดูกาลก็จะไปเก็บบนภูเขานะครับเอามีดไปจิ้มเอาแต่ตอนนี้ก็ถ้าเอามาปลูกอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเก็บให้ลำบากเนาะก็จะมี ในสวนตัวเองให้เก็บกินได้ตลอดเนาะ ก็หลังจากที่งมงมซาวๆมาเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับประมาณร้อยกว่าต้นเนาะ กระเจียวขาวนะครับ ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับปะปนกันไปก็ห่างกันประมาณสักศอกหนึ่งนะครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเซนบ้าง ใกล้กันบ้างไกลกันบ้างนะทั้งเวิ้งแต่ว่ายังไม่หมดนะครับก็พรุ่งนี้วันนี้มันค่ำแล้วก็พรุ่งนี้เหลืออีกประมาณสักตะกร้าหนึ่งอาจจะ สามสิบ สี่สิบต้นนะครับมาเสริม พวกกระเจียวนี้ก็อยู่ด้านล่างไปนะครับ ตรงนี้มาก็เป็นกาแฟนะครับเบื้องนี้ปลูกกาแฟได้นะครับ ดินค่อนข้างมีความชุ่มชื่น ตลอดทั้งปีเนาะ กาแฟเขารอดตายนะครับโซนนี้ พื้นที่ ร่มรื่นดีแล้วก็ ชุ่มชื่นเนาะปลูกกาแฟได้ด้วย ก็กาแฟก็ถือว่าเป็นไม้ เรือนยอดสูงขึ้นไปอีกนิดนึงจากระดับพื้นล่างเนาะ ขึ้นไปข้างบนก็เป็นไม้ใหญ่เนาะ โอ้ ก็นับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจนนู่นแหละชั่วลูกชั่วหลานนะครับก็จะมี ต่อให้ไฟไหม้ไปเขาก็ไม่ตายนะครับเขาอยู่ใต้ผืนดินนะครับ ก็จะเกิด ขึ้นมาตลอดให้เก็บกินได้ทุกปีนะครับ นี่ไม่ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับคือ โดยที่ว่าที่พาดูระบบรากเขามี ตุ้มเก็บน้ำเนาะ ก็ปลูกทีเดียวก็เสร็จเลย อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ฝนคงจะมาอีกนะครับก็ เรียบร้อยภารกิจวันนี้เนาะ